ก็จุดเริ่มต้นก็เกิดจาก พ่อเพื่อนนะครับพ่อเพื่อนที่เป็นอาจารย์อาจารย์ขวัญ นะก็ถ้าเปรียบก็เป็นเป็นเหมือน พ่ออีกคนหนึ่งนะที่ผมนับถือนะครับก็เขาชวนมาทำทีมที่ราชบุรี นะครับพอทำเสร็จมันเกิดวิกฤตโควิด นะแล้วก็ ต้องต้องย้ายมาแล้วก็ด้วยความที่เราจบสวนมาเขาก็อยากให้ทีมงานที่นู่นเข้ามาทำ ทีมสวนกุหลาบเพชรบูรณ์นะครับก็โดยนโยบายก็เกิดจากพวกเครือในสวนว่าอยากให้เพชรบูรณ์เนี่ย มี นักเรียนเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยทำกีฬาขึ้นมานะครับ ก็ทำมาตอนนี้ก็อยู่มาอยู่เพชรบูรณ์ก็ประมาณปีที่สี่แล้วครับ แล้วก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่เข้าไป รู้จักกับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ในจังหวัดแล้วก็ได้โอกาสที่เข้ามาทำเพชรบูรณ์ก็คือ เริ่มจากพี่วัด พี่วัดเป็นรุ่นพี่สวนกุหลาบก็คือเขาเป็นคนที่เริ่มที่ว่าเอ้ยเพชรบูรณ์ไม่มีทีมก็คุยกับผู้ใหญ่ในทีมทีนี้ผม
พัฒนพงษ์ตาบุตรดา
ครับ
อ่า
ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับแล้วก็สิ่งที่มัน มันเข้ามาเนี่ยทีเนี้ย ถามว่าปัญหามันเยอะ โดยที่ <laughs> มันไม่มีเม็ดเงิน มันเรารู้อยู่แล้วมันไม่มีเม็ดเงิน
อ่าเล่าจุดเริ่มต้นหน่อย
ครับ จุดเริ่มต้นมันก็มันเกิดเกิดขึ้นจาก นี่แหละเข้ามาเป็นพี่วัดเป็นคนชวน พอชวนมาเสร็จ แล้วทีนี้ส่ง เอฟ เอ คัพ เอฟ เอ คัพไปก็โดยที่ ผมช่วยกันหาตังค์เองขายเสื้อให้แฟนคลับแล้วก็มีนายกประทิน นายกนายกที่เข้ามาช่วยเขาก็ ช่วยซื้อเสื้อแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ขายเสื้อ เพราะว่ามันยังไม่มี เจ้าของทีมที่เข้ามาทุ่มเงินโดยที่ชัดเจนเลยก็เหมือนที่มันเป็นเหมือนฟุตบอลมวลชนก่อนอะทุกคนช่วยกันก่อน นะครับแล้วก็ เลยส่งช้างเอไปครับ นั่นแหละจุดเริ่มต้นของของผม
ผลงานช้างเป็นไง
แพ้เชียงราย
เชียงรายไหน
เชียงราย เชียงรายอ่า Thaileague เนี่ย
สิงห์เชียงราย
สิงห์เชียงรายเนี่ยใช่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
จับฉลากไปเจอ
ใช่ จับฉลากมาเจอ ก็เป็นนั่นแหละเป็นโค้ชอาชีพครั้งแรก แต่ว่าคือเด็กเนี่ยมัน ของเราต้องยอมรับมันใหม่จริง บางคนเนี่ยเด็กในทีมเนี่ยเล่นบอลเจ็ดคนมาอยู่เลย เล่นเจ็ดคนแล้วทีเนี้ยอายุมันก็ไม่ได้เยอะมากประสบการณ์ ก็เป็นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ครับ เพชรบูรณ์ยูไนเต็ดณเวลานี้ นักกีฬา นักกีฬา ในจังหวัดก็ประมาณสิบ สิบเจ็ดคน เป็นตัวเป็นตัวจังหวัดเลยนะแต่ผมคัดเอง หลายๆคนคิดว่า นักกีฬาเพชรบูรณ์มีดีอยู่แล้วแต่ แต่ว่าทำไมต้องเอาเด็ก ที่ผมทำก็คือเด็กสวนกุหลาบนะที่ผมได้ทำในแชมป์เยาวชนแห่งชาติเอามารวมตรงนี้คือสิ่งตรงนี้ผมผมจะเอามา match กันให้ได้ระหว่างไอ้พวกสดกับบวกกับเก๋าเพื่อให้เป็นทีมที่มันเป็นโมเดลมากขึ้นฟุตบอลที่มันเร้าใจมากขึ้นฟุตบอลทั้งมีเรื่องของเกม pressing วิ่งสู้ฟัดแล้วก็บวกกับคนที่มีประสบการณ์ ตอนนี้เด็กสวนกุหลาบเพชรบูรณ์ ที่ผมเอามาน้องๆสิบเจ็ด สิบแปดปีเนี่ย ประมาณแปดคน แล้วก็บวกพวกนักกีฬาในจังหวัดที่อายุไม่เกินยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย ประมาณประมาณสัก เก้าคนได้ ไอเนี้ยมันคือ generation ใหม่ในการสร้างทีม
อืม
เวลาผมทำทีมอ่ะผมจะแบบ ผมจะมองมองเป้าหมายไปข้างหน้าเราต้องทำโมเดลของเราก่อนว่าเราต้องสร้างไอ้พวกกรุ๊ปเนี้ย กรุ๊ปเล็กๆที่พวก young blood ทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้อีกสามปีเนี่ยมันเป็นกำลังกำลังหลักของทีมฉะนั้นการสร้างการการสร้างทีมหรือทำทีมเนี่ยมันต้องมีเด็กๆแล้วก็คนที่มีประสบการณ์มา match กันมันถึงจะไปได้แต่ทุกวันนี้ก็ถามว่ามัน perfect ไหมผมว่าก็ยังมองว่ามันต้องมีอีกหลายจุดที่ต้องแก้ไขในเรื่องของการเล่น มันก็เป็นเป็นเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องต้องทำ
ไม่มีนักเตะอาชีพเก่าเลย
มีกิจมีที่เคยเล่นในชลบุรี มีกิจ
กิตติวัฒน์พุทธนนท์
ใช่ครับเล่นชลบุรีคนเดียว
คนเดียว
ที่เหลือก็เป็นน้องใหม่หมด
อืม
แล้วก็มีมาปรับไปอย่างเล่นอยู่ชัยนาท
อืม
เล่นอยู่ กำแพงเพชรมั่ง ครับ ไอ้ชื่อน้องโน้ตมั้งโน้ตกับวอพวกเนี้ย
จะบอกว่าเพชรบูรณ์ไม่มีตังค์
เล่น ไม่มีตังค์พี่
ใช้ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม
ใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่า เราต้องเดิน เหมือนขอเขาช่วยสนับสนุนอยู่เลยอย่างขอแบบ ติดหน้าอกให้ผมนะอ่าช่วยมาเท่านี้อะไรเงี้ย ก็มีฮอนด้าสีหยามคนแรกเนี่ยที่เข้ามาช่วยพี่ท็อปเนี่ย ที่เขาเข้ามาช่วยทีมคนแรกเลยสปอนเซอร์คนแรกเลยแล้วก็พอมันทำเป็นรูปธรรมขึ้นทีเนี้ยคนก็ช่วยกัน ป้ายมั่งเจ็ดพันมั่งสามพันมั่งก็ช่วยกัน มันไม่ได้มีตังค์เหมือน เหมือนทีมหลายทีมที่เขาทำงั้นผมบอกว่าอยากฝากไปถึงผู้ใหญ่ในจังหวัดอ่ะ ก็มองมองเห็น ทีมเราเล็กๆทีมจังหวัดเพชรบูรณ์ เผื่อมันจะได้แบบไปเล่นลีกอาชีพเป็นจริงเป็นจังกับเขามั่งเพราะว่าเก้าตลอดเก้าปีไม่มีทุกคนบอกผมเสมอว่าเอ้ยมึงเข้ามาทำเหรอ ทำได้เหรอ ทำแล้วมันจะไปยังไงต่อมันจะยังไงต่อแต่ทุกวันนี้มันเป็นเป็นรูปธรรมแล้วมันเห็นแล้วว่า เห็น แฟนคลับเข้ามาดูในสนามมากขึ้นผมเห็นแค่เด็กตัวเล็กอ่ะที่เขาแบบเฮ้ยเออมันยังสนใจในเรื่องกีฬา
อืม
เด็กเข้ามาดูเยอะมากพี่
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญต่อไปเนี่ย เราจะสานต่อไงให้มันยั่งยืนอันเนี้ยมันมันเป็นมันเป็นปัญหาสำคัญเลยนะ
อืม เป้าหมายหลังจากที่เราไม่มีตังค์อ่ะ แล้วสนามอย่างเงี้ย ใครปรับปรุงดูแล
สนามก็ โดยที่อ่า ทาง ทางทีมงานนี่นะครับทีมงาน ทีมงานผู้พันเรือ เขาเขาเป็นทหาร เขาก็มาช่วยทำมาปรับปรุงแล้วก็ขอความอนุเคราะห์กับกทกทเพชรบูรณ์ ก็เขาก็ให้ความอนุเคราะห์
อืม
ในเรื่องตรงนี้ ให้สนามเราใช้
อืม
แล้วก็ปรับปรุงปรับปรุงเยอะพี่เป็นเป็นแสนนะ
อืม
ค่าบำรุงค่าอะไรเงี้ย
ใช่ นี่คือสนามเดิมที่เพชรบูรณ์ เอฟ ซี เคยใช้สมัยก่อน
เอ่อไม่ใช่พี่ถ้าสมัยก่อนมันจะติดที่หนามวิไลพละ
อืม
ครับ
อันนี้คือสนามกีฬากลาง
ครับผม
ถูกป่ะ
ครับ
แต่มีกทมาช่วยปรับปรุง
ครับ
เพื่อมาใช้กับทีมนี้
ครับ
โอเค แฟนบอลเด็กๆเพชรบูรณ์ เป็นไงบ้างเท่าที่เราเข้ามาเราเป็นคนนอกถูกไหม ที่นี่เคยมีบอลมาก่อนตอนนี้เขาความคิดมันเป็นยังไง
ครับ ผมว่าความคิดความคิดก็ ที่ผมฟังมาเขาบอกเขาขอบคุณผมนะเขาบอกขอบคุณว่าที่
อืม
ที่เข้ามาทำแล้วมันมันทำให้เขามีความสุขอย่างเขาบอกว่าต่อไปดีเนาะถ้าเรามีลีกอาชีพจริงอ่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะมารวมตัวกันที่นี่หมด
อืม ใช่
เขาบอกผมนี่ผมขนลุกเลยนะบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยพี่บอกจริงโค้ชโค้ชทำดีนะทำต่อไปแล้วอย่าทิ้งทีมนะผมแฟนคลับพวกรุ่นเก่าๆอ่ะเขาเขาคุยอ่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานไปนั่งกินข้าวกับเขาเขาก็แบบ ชมว่าทำต่อไป
อืม
ยังมีแฟนบอลแล้วก็หลายๆคนที่หนุนหลังแล้วก็เห็นสิ่งสำคัญเนี่ยเด็กรุ่นตัวเล็กเนี่ยเพราะ academy ในในในเพชรบูรณ์เนี่ยเยอะ มี
อืม
หนองไผ่ ลมสักลมเกาวิเชียรมีทุกอย่างมีทุกที่เลย
อืม
เด็กเข้ามาดูเยอะมากตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้กระแส Football เพชรบูรณ์เนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนี่ยผมเห็นสิ่งที่มันแตกต่างจาก หลายๆปีที่ผ่านมาเขาบอกว่า เสาร์อาทิตย์เพชรบูรณ์เงียบในเมืองเงียบแต่ทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาได้ขายเศรษฐกิจดีขึ้นนะ แฟนบอลเข้ามาดูอย่างอย่างพันคนอย่างเงี้ยร้านค้าได้ขายเท่าไหร่จริงไหมอันนี้มันเหมือนถ้าเรามองมันเหมือนมันกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยช่วยจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย
หลังจากนี้อีกห้าเกม
ครับ
เจอใครบ้างจำได้ไหม
ก็ ไป ไปน่านยี่สิบเก้านี้นะครับยี่สิบเก้านี้แล้วก็กลับมาเตะในบ้าน อีกสองแมตช์แล้วก็แมตช์สุดท้ายไปเตะกับพิจิตร
เราฐานะเป็นโค้ชเรามอง ทีมคู่แข่งเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันมันมันไม่หนีกันมากอะไม่หนีกันมากอะพี่ เพราะว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็สิ่งสิ่งสำคัญคือสภาพสภาพร่างกายเพราะว่ามันแข่งสี่โมงเย็น ข้างอากาศมันร้อนมาก สภาพร่างกายความฟิตเนี่ยเป็นปัจจัยแรกก่อน
อืม
ต่อให้แบบคุณมีวิธีการดีขนาดไหนแต่ว่า
อืม
ถ้าสภาพร่างกายและความฟิตมันไม่ถึงเนี่ย
อืม
มันก็โอกาสที่มันจะ พลาดก็มีนะครับแล้วก็สิ่งสิ่งที่ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ ระบบ การเล่นวิธีการเล่นถ้าใครมีวิธีการที่ดี ผมว่ามันก็น่าจะเก็บแต้มได้เพราะว่าบอลมันวัดวัดสองอย่างนี่นะบอล อ่า semi-pro อะเรื่องแรงกับเรื่องระบบทีม
อืม
ผมว่านะ เพราะมันไม่เหมือนบอล Thaileague บอล Thaileague จะเป็นเรื่อง ทุกอย่างเทคนิคอะไรเงี้ย
เด็กเรามีดีตรงไหนบ้างครับ
ผมดีผมว่ามีดีตรงที่มีมีเด็กมีไฟ มีไฟที่อยากจะเล่น แล้วก็ มีเรื่องของความกระหาย แล้วก็สิ่งสิ่งที่ผมทำตลอดก็คือระบบทีมระบบทีมกับโครงสร้างที่มันชัดเจนเรื่องระบบวิธีการเล่น คือเราจะเป็นบอลที่ fighting บอลรวดเร็ว บอลสมัยใหม่นะยิงก็คือต้องยิงให้ขาด ครับ
เอ่อเด็ก ตรงๆคือเด็กวิ่งเต็มเก้าสิบได้ไหมของโค้ช
ของผมได้ณเวลานี้นะณเวลานี้สองแมตช์ที่เห็นเนี่ย ก็คือว่าถ้าถ้าเก้าสิบบวกเนี่ยทดเจ็บเนี่ย ผมว่ายังยังแรงยังเหลือ ครับก็มันมีรุ่นพี่ในประสบรุ่นพี่ในทีมก็ประสบการณ์ก็มี ก็ก็เล่นได้ครบเก้าสิบ แต่สิ่งสำคัญนี่เนี่ยมันมันมันอากาศมันร้อนอย่างสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยเรา warm up บ่ายบ่ายสามสิบนาทีอย่างเงี้ยสภาพอากาศประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างอุณหภูมิมันร้อนจัด นี่แหละวัดกันตรงนี้ครับวัดเรื่องความฟิตเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยแรกก่อนผมว่านะ
โอเค อยากจะบอกอะไรกับ ชาวเพชรบูรณ์ครับที่ ไม่มีอาชีพมาเก้าปีแล้ว อันนี้เป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่ง แต่เราไม่รู้อนาคตว่าจะออกอะไรในอีกสองเดือนข้างหน้า
ครับ
เพราะมันเตะกันเจ็ดแมตช์
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสได้ขึ้นหรืออะไรก็ตามเราจะอยากบอก คนเพชรบูรณ์ว่าไง
ก็สิ่งแรกต้องต้องต้องบอกก่อนว่าอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยในในจังหวัดหรือหลายคนที่มีสตังค์นะว่าเอาว่าง่ายอยากให้สนับสนุนในใน ในทีมจังหวัดเนี่ยเพื่อมันทำให้มันเป็นเป็นเป็นมาตรฐานของฟุตบอลเพื่อไม่เพื่ออะไรนะเพื่อคนรุ่นหลังเพื่อเด็กเยาวชนที่มันเตะบอลแล้วมันสนใจในเรื่องกีฬาแล้วมันอยากก้าวจุดเล็กเพื่อไปติดทีมชาติเนี่ยผมอยากให้คนเพชรบูรณ์เนี่ย นะทำเหมือนโมเดลว่าฟุตบอลโมเดลปั้นนักบอลเนี่ยเข้าสู่ทีมชาติ เพื่อตอบแทนประเทศชาติมันเป็นอนาคตของของเด็กๆงั้นจุดตรงนี้ถ้าผู้ใหญ่ คุณมีคุณทุนทรัพย์และมีทุกสิ่งทุกอย่างมีอำนาจในในในการบริหารจัดการจังหวัดแล้วเราเอาเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาทุ่มกับเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยผมว่าสิ่งที่ได้ไปคือ น้องๆเยาวชน บุตรหลานของท่านลูกหลานของท่านในจังหวัดเพชรบูรณ์มันทำให้เศรษฐกิจเนี่ย หรือเด็กๆเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติด ห่างไกลมันจะไปเล่นเกมไปทำอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามาเล่นกีฬาเนี่ยดีกว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่มันสร้างคนเหมือนผมเนี่ย ผมก็มาจากบ้านนอก นะ ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะฟุตบอลไม่มีอาชีพอื่นเลย งั้นผมว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่คนเพชรบูรณ์ต้องให้ความสำคัญละเก้าปีตลอดเก้าปีสิบปีไม่มีฟุตบอลแต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นโดยที่ความตั้งใจของคนในกลุ่มเล็กๆในจังหวัดอยากจะทำฟุตบอลจริงๆงั้นผมก็ไม่ใช่คนเพชรบูรณ์แต่ผมเข้ามาทำผมรักผมก็รักที่นี่อยากให้ที่เนี่ยมันเจริญขึ้นมันดีขึ้นอย่างอย่างบุรีรัมย์ชลบุรีเนี่ยที่เขาเป็นเมืองกีฬาไปแล้ว อยากให้เพชรบูรณ์บ้านเราเนี่ยมันมีกระแสมีสิ่งตอบรับ แล้วก็เหมือนที่ผมภูมิใจตรงที่สองแมตช์เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาในสนามเนี่ยได้ขายของแล้วก็พอหลังจากบอลเสร็จเนี่ยจบเสร็จเนี่ย ร้านอาหารต่างๆ เศรษฐกิจมันก็กระเตื้องขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้ปลุกกระแสทั้งฟุตบอลด้วยเศรษฐกิจในเรื่องวันเสาร์อาทิตย์มันดีด้วยจาก เสาร์อาทิตย์คนร้านข้าวต้มข้าวต้มเงียบมันก็มีคนที่ใส่เสื้อฟุตบอลเพชรบูรณ์ไปนั่งกินข้าวไปอะไรเงี้ยผมว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ
นอกเรื่องอีกนิดนึงก็คือสมมุติ ถ้า เลื่อนชั้นได้ ต้องมีเงินทำทีมแน่ๆแหละ
ครับ
สองล้านสามล้านอะไรก็ว่าไปหนึ่งล้านแบบใช้เด็กๆเนี่ย
ครับ
เรามองไปข้างหน้าเราจะหาเงินได้ไหมทั้งทั้งทั้งที่ตอนเนี้ยไม่ได้ตั้งใจมาทำด้วยซ้ำไป
ครับ โอ้โหมันเป็น มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องเรื่องตรงนี้
อืม
ถามว่าหาเงินได้ไหม ก็อยากวอนนั่นแหละครับผู้ใหญ่ในจังหวัด
อืม
ที่มีทุนทรัพย์นี่แหละ
เพราะอีกเดือนหนึ่งจะรู้แล้วรู้ตัวแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเราพูดถึงอนาคตกันแบบไม่รู้อนาคตนี่แหละ
ครับ
อยากจะพูดอะไรต่อเรื่องเงินอ่ะเอาตรง
ณเวลาเนี้ยต้องบอกว่าทั้งโค้ชทั้งทั้งผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ย แล้วก็พวกท่านนายกเนี่ยแล้วก็รวมถึงผอ.โรงเรียนผมเนี่ย
ๆอืม
ผอ.โรงเรียนผมก็ ช่วยซื้อเสื้อ
อืม
อ่าผอ.รัชพงศ์อยู่สุขเนี่ย ช่วยซื้อเสื้อซื้ออะไรช่วยสนับสนุนอยู่เลยแต่ปัญหาหลักเนี่ยก็คือต้องกลับมาคิดก่อนว่าถ้ามันขึ้นจริงๆจะทำยังไง
อืม ใช่
เนี่ยมันเป็นปัญหาปัจจัยหลักเพราะว่ามันทุกอย่างมันใช้เงินอย่างที่สามเนี่ยค่าเดินทางมีอยู่แล้วไปนอนโรงแรมอย่างน้อยมีอยู่แล้ว
อืม
ครั้งหนึ่งไปแข่งนอกบ้านนะสามหมื่นสี่หมื่น มันเป็นปัจจัยสำคัญในถามว่าไอ้ตรงเนี้ยผมก็หนักใจยังหวักวิงวอนครับวิงวอนถ้ามันขึ้นจริงๆนะแต่ถามว่าคนมีความหวังไหมมีความหวังเราแข่งมาสองแมตช์ เราได้ หกแต้มยิงไปเจ็ดเม็ดเสียหนึ่ง ผมถือว่ามันมันมันเกินคาดนะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินในการเดินทาง ก็วอนนะครับวอนแหละวอนผู้ใหญ่ในในจังหวัดนะครับถ้ามันขึ้นชั้นจริงๆนะใครที่มีใจรักกีฬา แล้วก็ อยากให้เข้ามาสนับสนุนกับทีมเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดบ้านเรา
ซื้อเสื้อคนละตัว
ใช่เสื้ออย่างน้อยก็ได้เสื้อคนละตัวก็ก็ถือว่าดี
อืม